สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจ ที เค จุฑาเครื่องครัวนะคะ เป็น เจ ที เคสัญจร
ก็ช่วงเช้าสายๆหน่อยพรุ่งนี้
ครั้งที่สามแล้วนะคะที่เราได้มาเยี่ยมคุณลูกค้านะคะ วันนี้เรามากันที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เรามาเยี่ยมคุณลูกค้าชื่อพี่เจี๊ยบนะคะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติและดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบเจ้าของร้านมาเยี่ยมถึงร้านเลย มาโปรโมทร้านให้ดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณแล้วอย่าร้องไห้สิ <laughs> ดูพี่เจี๊ยบร้องไห้อ่ะ
<laughs>
พี่เจี๊ยบอย่าร้องไห้ดูดิร้องไห้ด้วย
<chuckles>
ก็คือพี่เจี๊ยบเขาตื้นตันใจนะคะที่พี่สมทรงมาถึงที่ร้านแล้วมาช่วยโปรโมทลงช่อง
ค่ะ
YouTube ให้ แล้วก็ที่เราบอกไงคะ เราคือ เจ ที เค เราจะต่อยอดแล้วก็ช่วยให้คุณลูกค้าเป็นเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศเลย ทีนี้นะคะที่เรามาทำวันนี้คือเราจะมาลงช่อง YouTube แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ ที่เป็นลูกค้าที่ดีเสมอมาหลายปีแล้วเนาะพี่
ค่ะหลายปีสิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะ ที่แบบมีเจ๊เนี่ยค่ะ แล้วเราถึงได้ต่อยอดขยายร้านจากร้านเล็กๆก็ขยายเพิ่มของเพิ่มขึ้นเยอะๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เจี๊ยบเช่นเช่นกันนะคะ ลูกค้าก็รู้สึกดีใจที่ทางร้านเรามาช่วยต่อยอด
ค่ะ
และดูแลซึ่งกันและกัน เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่เจี๊ยบเป็นลูกค้าเรามาเป็นสิบปีแล้ว แล้วพี่เจี๊ยบเขาก็การเงินดีด้วย
ไม่นึกไม่ฝันว่าเจ้าของร้านจะมาเยี่ยมถึงร้านเลย
ค่ะเดี๋ยวเราเติบโตไปด้วยกันพี่เราไม่ทิ้งกัน
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เราเหมือนคนในครอบครัวนะคะพี่แล้วเดี๋ยวพี่เจี๊ยบรวยขึ้นหนูก็รวยเหมือนกันเรารวยไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ที่ได้ขยายร้านแบบนี้ก็เพราะร้าน เจ ที เค เครื่องครัวนะคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสินค้าที่พี่เจี๊ยบสั่งวันนี้นะคะสองคันรถนะคะ
อ่าพ่อเอาขนมไปกินกับยายเด้อ
ว่ามีอะไรบ้างลองส่องดูนะคะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ที่มา
ก็มีถ้วยชามค่ะมีกระมังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีกระถางแต่ตรงนี้ลูกค้ามาถามอยู่แต่ยังต้องบอกรอรอสั่งอยู่ลูกค้ามาถามเดี๋ยวเรามามาเอาจนบ่าย
เนี่ยค่ะกระถาง ค่ะอันนี้คือของมานี่ก็หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าสั่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ๆมีหม้อมีหม้อมีอันนี้ขายดี
ค่ะทิชชู่ทิชชู่ก็สั่งเยอะเลยนะคะ
ใช่
เนี่ย
มีถังน้ำ
เนี่ยค่ะมีเยอะแยะ
ตะกร้า
เดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเยอะแยะเลยของนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่เจี๊ยบขอบอก
ค่ะนี่อันนี้หลอดไฟก็ขายดีสั่งมายี่สิบหลอดนะ
อันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อพี่พี่เจี๊ยบเออหนูรู้สึกว่าร้านพี่พี่เจี๊ยบอ่ะก็คือของแน่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ย <laughs> ไม่
ไม่มีที่จะไม่ไม่มีที่จะเดินเลย
ไม่มีที่เดินแล้วนั่นหมดเลย
ตอนแรกตอนแรกตอนเปิดร้านใหม่ๆของยังไม่เยอะขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เยอะเลย ลูกค้ายังว่า ของไม่มีเลย อะไรแบบนี้ <chuckles>
ตอนนี้ของแน่นร้านเลย่นะคะพี่เจี๊ยบเต็มเลย
แต่แต่ใช ใช่ค่ะ เพราะเพราะเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
เจทีเค เครื่องครัวค่ะ
ของเยอะเลย
<chuckles> ใช่ค่ะที่ที่
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์มาเข้ากล้อง
ที่มีของเต็มร้านเพราะ เพราะว่า <chuckles>
มาพี่พี่ศักดิ์มาด้านนี้เร็ว ค่ะ
ค่ะ ที่มี ที่มีของเต็มร้าน เพราะว่า เจทีเค เครื่องครัวค่ะ
ค่ะ
สนับสนุน <chuckles>
ค่ะขอบคุณพี่เหมือนกันที่เป็นลูกค้าประจำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาพี่ศักดิ์มาด้วย
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะก็คือพี่ศักดิ์นะคะเป็นอะไรกับพี่เจี๊ยบคะ
เป็นไรแก <laughs>
เป็นเป็นแฟนกันครับ
อายะเป็นแฟนกันนะคะนี่คือเขาเรียกว่าคู่ทุกข์คู่ยากคู่สร้างคู่สมนะคะคู่รักทีเนี้ยทุกวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จเนาะเรามีร้านที่ใหญ่โตในในอำเภอเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าเยอะแยะมากมายนะคะก็ต้องมีคู่เขาเรียกอะไรคู่สามีที่ดีภรรยาที่ดีถึงเราจะเติบโตได้เท่าทุกวันนี้นะคะแล้วหนูรู้สึกอ่าดีมากๆเลยที่พี่อ่ะเป็นลูกค้าที่ดีเสมอมานะคะแล้วก็วันนี้หนูก็รู้สึกยินดีเพราะว่ารับปากพี่เจี๊ยบหลายรอบแล้วว่าจะมาแต่วันนี้ก็คือได้มาแล้วนะคะก็ขอให้พี่เจี๊ยบค้าขายเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ